สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย EP ที่ 520 คลิปนี้พบกับเพชรภูพาน ลูกหนองหารหลวงปะทะกับชินโกะ ชิบาตะ นักชกชาวญี่ปุ่น เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2562 หรือ 2019 กติกามวยไทยกำหนด 3 ยกยกละ 3 นาที พักหนึ่ง ในพิกัดน้ำหนัก 65 กิโลกรัมที่ประเทศไทย คลิปนี้ขอออกตัวก่อนนะว่าเป็นคลิปเก่ามาเรียรันใหม่ที่ EP 86 ตอนนั้นผมให้เสียงเป็นภาษาไทยอีสาน แต่กลับมาใหม่ให้เสียงเป็นภาษาไทย เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ มาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัตินักมวยกันสักนิดหนึ่ง มาดูนักชกชาวญี่ปุ่นดูมั่ง ชินโกะ ชิบาตะ อายุ 23 ปี ส่วนสูง 180 เซนติเมตร น้ำหนักเท่ากัน 65 กิโลกรัม ชกมา 36 ครั้งชนะ 23 แพ้ 11 เสมอ 2 ค่ายเกียรติทรงฤทธิ์ส่งเข้าประกวด เพชรภูพาน ลูกหนองหารหลวง ชื่อจริง มงคลศักดิ์โส จอมยุทธเทือกเขาภูพาน จากวาริชภูมิ สกลนครนั่นแหละครับ อายุ 20 ปี สูง 177 เซนติเมตร น้ำหนัก 65 กิโลกรัม ชกมา 83 ครั้งชนะ 61 แพ้ 16 เสมอ 6 โดยเฉพาะ 3 ฟอร์มหลัง แพ้ 2 ชนะ 1 คำขวัญจังหวัดสกลนคร พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเรื่องหนองหาน และตระการปราสาทพึ่ง สวยสุดซึ้งสาวภูไทย ถิ่นมั่นในพุทธธรรม เอาละขอรวบรัดตัดตอนการไหว้ครู มาหาอาจารย์ยอดยิ่งเกสรมาลาว่ายังไงโน่นนี่นั่น ถอดมงคอกมงคล อาจารย์ก็รอจังหวะอยู่ ยอดยิ่งเกสรมาลา เป็นยังไงอาจารย์หน้าซีดๆเหมือนยังไม่ได้กินข้าวเช้ามาเลยนะนั่นนะฮะ ถอดมงคลมงคลกัน รวบรัดตัดตอนเกี่ยวกับการไหว้ครูไม่ว่ากันนะครับสำหรับคอ hardcore โอ้โห เด้งเอาซอกโส เอาละครับ อย่าเข้าใจผิดนี่คือยกแรกแหกหมาน กางเกงน้ำเงิน คนญี่ปุ่นกางเกงแดงมุมแดงคนไทย เพชรภูพาน โอ้โห โดนเตะเข้าไปอีกทีหนึ่ง สูงต่ำกว่ากัน 3 เซนติเมตร 177 กับ 180 โอ้โห ขวาตรงหงายท้องปางงาง เป็นยังไงขยับเข้าหาไม่ได้กลัวกันเลย สังเกตดูนะครับนึกว่าบัวขาวนะนี่อาจารย์ ยอดยิ่ง พี่ชายบัวขาวอ่ะนะเอาขยับเข้าหาซ้ายขวา เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปยังไงเอาแยกกันยังวะ <laughs> เริ่มรำคาญตัวเองแล้วคำปอย อย่าหาโอ้ทีกว่ามวยญี่ปุ่นอย่าไปรอแลกับฝีไม้ลายมือนะคืออย่าประมาทนั่นแหละอย่ารอแลอย่าเล่นนะ ศอกดิมีศอกอะไรมั่งเอา กรรมการเมื่อกี้ขาดบนเวทีอาจารย์ยอดยิ่งส่วนคนที่ให้คะแนนก็อาจารย์พิพัฒน์มั่นคงณัฐวุฒิสุขา นาคินคำศรีนั่นเองเอาเสียบเข่าเข้าไป ยังไงต่อโอ้โหเด้งเด้งเด้ง เอาสิ ลูกหนองหานหลวงหนองหานหลวงนี่อยู่สกลนครนะครับแต่อำเภอหนองหานนี่อยู่จังหวัดอุดรธานี คำว่าหนองหาน มันเป็นชื่อหนองนะอยู่สกลนคร หานตัวนี้หอหีบสระอารอเรือแต่หนองหานอำเภอหนองหานนั้น หอหีบสระอานอหนูหนองหานคนละตัวกันนะครับ บางคนก็เขียนผิดเขียนถูกกันไป ระหว่างอำเภอกับชื่อหนองหานสกลนคร โอ้โหยันยันศอกศอกโอ้โหงานนี้มีแล้วโอ้ศอกกลับด้วย เห็นไหมธรรมดาจะที่ไหนบอกแล้ว นี่มาฝึกซ้อมที่ค่ายแห่งประเทศไทยเรานี่แหละเกียรติทรงฤทธิ์ส่งเข้าประกวดนั่นเอง ยังไงยังไง สงครามศอกสงครามศอกเป็นยังไงขยับเข้าหาโดนสกัดออกมายังไงศอกศิลปะมวยไทยมันมี6แบบนี่มันมีอะไรมั่งเอาศอกตีศอกตัดศอกงัดศอกพุ่งศอกกระทุ้งศอกกลับดูสิว่ามันมีศอกอะไรในแม่ไม้ศอกแล้วมีลูกไม้อะไรอีกล่ะศอกคู่ศอกสับศอกตีนำศอกท้องก็ดีศอกปลาหมอแทกเหงือกหรือศอกสักพวงมาลัยตลอดทั้งศอกหิรันม้วนแผ่นดินมาให้หมดให้ครบเอาสิ งัดงัดทั้งงัดเอาแยกกันยังวะ <laughs> อาจารย์ โอ้โหหมดยกพอดีครับท่านผู้ชม เนี่ย ตัดออกดีไหมเนี่ยยกสองเนี่ยฮะ โอ้ มีรับแฟนมวยว่าตัดออกนี่ เป็นเรื่องกันเลยนะมีการล่อนตูดอีกแม่ เข่าดีเหลือเกินนะอีหนอฮะ แด่ไม่รักแฟนมวย <laughs> จะดูป้ายหรือดูคนก็แล้วแต่สะดือมีเจาะด้วย ไม่เก็บเลยเนี่ยเอาจับง่าเทไม่เท ปักเข้าไปนี่ไงขวาตรงตัวนี้โอ้โหถ้าไม่มีเชือกนี่ สงสัยต้องโดนนับปักเข้าไป ศอกอะไรมั่งเอา เอาขยับหาอีกแล้วยก2ครับพี่น้องอย่ากระพริบตา โหดูเดือดน่าดูเลยแต่ผมบอกว่าโอ้โหเด้งเด้งต่อยกัน3ยกยกนี้ก็อย่าดึงเข้ามาเข้ามา เอาขยับหาอีก ง้างรอเอามวยขวาต่อมวยขวาเหมือนกันนี่แหละสับศอกศอกมาก็ศอกไป เถียงกันตลอดได้อะไรมาก็เอานั้นคืนไปเข้ามาเข้าไป แยกกันยังว่า แยก กรรมการไม่ได้กินข้าวหมดแรงแล้ว เอ้ยโอ้ยเสียงอ่อยๆ มันเกี่ยวไหมเนี่ยคุณคำปอยภาคเองนะอ้าวงัดทั้งงัดเป็นยังไงเสียบเข้าไปเด้งเด้งเข้าไป เอาสีข้างเนี่ยเป็นหลักก่อนเอางัดงัดโอ้แยกกันยังวะ เอาศอกสองเอาเข้าอีกแล้วปักปักวัดระยะโอ้โหวัดมาก็วัดคืนวัดมาวัดคืน โกรธเกลียดกันมาจากชาติปางไหน โอ้แม็กภูมิใจเสนอ <laughs> ขอโทษขออภัยนะท่าน มวยแม็กครับ ไม่ได้ขออนุญาตท่านหรอกแต่เอามาโอ้ยได้เลือดแล้วได้เลือดแล้วเห็นไหมครับท่านผู้ชม หางคิ้วหางคิ้วเลือดกำเดาคิ้วออก เอาสิแยบแยบปั้งเข้าไปปั้งเข้ามาปั้งเข้าไปบอกแล้ว เห็นพกขวานมาคนละ2เล่มนี่เอาแยกกันยังว่า <laughs> โอ้โห พอแยกออกยัง ดูสิวิ่งก็หาเลยอัพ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 โยกตีตียังไงต่อแยกเอาซอกสอง เอา นี่ บอกแล้วไม่ธรรมดามวยญี่ปุ่นไม่ธรรมดา คึกน่าดูเลย23 ปีนี่นะใช่ไหมประมาณนั้นแยกยังว่า เอา นี่แหละคือสอดแทรกด้วยภาษาไทยอีสานเป็นบางครั้งบางคราว จะมีสาระไม่มีสาระก็แล้วแต่ท่านนั่นแหละเอา23 ปีมวยญี่ปุ่น คนไทย20 ปีเอาสิเอาสิ ใครเป็นใครได้เลือดแล้วเหมือนฉลามได้กลิ่นเลือดเลยปัก ปักเข้าไป เหลือเวลาอันน้อยนิดแล้ว โอ้โหศอก ระยะประชิดนี่ก็เอาไม่ประชิดแล้วเข้ามาเลยลุยศอกศอกมาศอกไปศอกมาแล้วศอกมาศอกมาเข่าด้วยแถมเข่าอีกเอาแยกกันยังว่า <laughs> ไงต่อโอ้โหเตะอู้สกัดสองดอกแล้วก็ซ้ายขวาซ้ายขวามวยญี่ปุ่นไม่ธรรมดา หมดยก2ท่านผู้ชมครับผมจั่วหัวไว้ว่าโอ้โหดูสิ ดูยก3ดูเลขข้างบนนะครับดูเลขข้างบน ข้างล่างไม่ต้อง เธอเจาะสะดือมาด้วย โอ้ยไม่เจ็บหรือไงจ๊ะ นั่นเนี่ยเอาซอยทรายก้นไหมไม่ทราย ไม่เป็นไรเมื่อกี้เขาไม่ดีเอาเข้าไป โอ้โห เลขศอกศอกมาศอกไปศอกไปแล้วก็ศอกมาเอาหมัดไป หมัดไปหมัดมาหมัดมาก็หมัดไปคืนไปคนละดอกศอกไป เอาก็ศอกไปอีกแล้วศอกมาไหมเอายังไม่มายังเอายกที่3อย่ากระพริบตาผมจั่วหัวไว้แล้ว7วินาทีนับดู1 2 3 4 5 6 7พ่อแม่พี่น้อง โอ้โห คนถูพื้นยังถูไม่เสร็จเลยอ่ะดูสิเอาสิ ใครอีกอะไรเนี่ย คนถูพื้นยังถูไม่เสร็จเลยเรียบร้อย7วินาทีในยก3ครับท่านผู้ชม <laughs> เป็นอันว่าเรียบร้อยโรงเรียน ชินโกะ ชิบาตะ เอาละไว้ศอก สุดยอดเลยครับเอาโอ้โหขนาดหามเปลเลยเหรอเนี่ย สิทธิ์หามลงเลยเหรอเนี่ย เอา นี่เสียงไอ้พวก ที่ขายในออนไลน์นี่ปิ้งเข้ามาแล้วเนี่ยขอโทษขออภัยมีเสียงเข้ามาด้วยโอ้โห ยังไงหลบสิไม่หลบแล้วหลบไม่ทันคุณคำปอย <laughs> มีเอ็ดเลดเลย ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ